ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะที่รัก วันนี้เราจะกินอะไรกันดีจ๊ะ จริงเหรอ จ้า ได้สิจ้าแม่ใครจะไปปฏิเสธละจ๊ะ เร็วๆเข้าสินางหวานเร็วๆเข้า ได้สิทำไมจะไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วของอร่อย
รอดแล้วเรา หนีไปทางไหนดีวะ
จ้าจ้า เอ๊ะ ทำไมมือมันด้านๆเหมือนมือพวกกรรมกรเลยลูกชายฉันมันไปหลงได้ยังไงเนี่ย ฮะ อีหวาน อีอีหวานมันไปไหนเนี่ย เฮ้ย กระเป๋าเงินล้านฉัน กระเป๋าเงินล้านฉันหายไปไหนเนี่ย ไอ้หมีเหลียน ไปจับตัวอีหวานมันมาให้ได้พร้อมทั้งกระเป๋าเงินของฉันด้วยนะ เออ จอดรถจอดจอดฉันบอกให้จอด อีหวานนะอีหวานแก
ไหนวะ
ทำไงดีวะ
ครับครับคุณนายครับ เฮ้ย หยุด ส่งกระเป๋ามา
ไม่ฉันไม่ให้ เอาวะ คงจะมีทางเดียวแล้วมั้ง
เฮ้ย อย่าคิดเรื่องโง่นะเว้ย อย่า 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 เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ
ฉันอยู่นี่
อ้าว เฮ้ย ไปอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะมันอันตราย ส่งกระเป๋ามาให้ผม
ไม่ ถ้านายอยากได้อะนายก็ตามมาเอาเองแล้วกันนะ
เฮ้ย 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 จะไปไหนเนี่ย เฮ้ย
ไอ้หมิงเหลียน จับอีนางหวานได้ไหมเนี่ย
นู่นครับ โดดลงน้ำพร้อมกระเป๋าไปแล้วครับ แต่ผมมีทางลัดฝั่งนู้นครับ คุณนายจะไปด้วยกันไหมครับ
เฮ้ยไม่ได้เรื่องเลยแกเนี่ย ถ้าฉันตามแกไปฉันก็ไม่ได้กระเป๋าคืนฉันไปของฉันเองแกจะไปทางไหนแกก็ไปเลยฉันจะไปทางนี้แหละ
ครับ
ไป
ครับ
เฮ้ย
รอแม่แป๊บนึงนะลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยฉันนะ
พี่จะโดดน้ำหนีไปไหนอีกฮะ อ้าว กระเป๋าอะ กระเป๋าอยู่ไหนบอกมา
ลูกแม่
เสียงเด็กเหรอ
เอางี้ ถ้านายช่วยฉัน ฉันจะบอกความจริงให้นายฟังทุกอย่าง
ความจริงอะไร ถ้าแกอยากให้ลูกแกรอดรีบบอกมาเร็ว
ก็คุณนายนั่นแหละ เป็นคนขโมยกระเป๋าตังค์มา
แกคิดว่าแกหนีแม่มาได้แล้วแกจะทำอะไรได้อย่างนั้นเหรอ
แม่ ผมขอของผมคืนเถอะครับแม่นะ
โอ๊ยเอามานี่ไป คนพิการอย่างแกจะมีผู้หญิงคนไหนมันจริงจังกับแกอีนางหวานนั่นเหรอ <laughs> ก็เห็นแก่เงินเหมือนกันนั่นแหละเอามาดิ ไป
โอ๊ยแม่ แม่ครับ แม่ ผมขอของผมคืนเถอะครับแม่ ผมกับหวานเรารักกันจริงๆนะครับ
ไม่มีทาง เงินเนี่ย ฉันจะเป็นคนเก็บเอาไว้เอง คืนให้ลูกโง่ๆอย่างแกโดนถูกปอกลอกหมดตัวแน่เลยเฮ้ย
แม่ แม่ กลับมาก่อนแม่
รอแม่อยู่ที่นี่ก่อนนะลูก ปล่อยนะ แม่ ทำแบบเนี้ยไม่ต่างอะไรจากโจรเลยนะคะ
อีหวาน แกกล้าว่าฉันเหรอ เงินนี่มันก็เป็นเงินของลูกชายฉันฉันมีสิทธิ์ที่จะใช้ทุกบาททุกสตางค์
ถึงจะเป็นแม่แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้นะคะเพราะว่าเงินเนี้ยมันก็เป็นของหนูครึ่งหนึ่ง
แหม ยังไม่ทันจะแต่งเลย ทำตัวเป็นเจ้าข้าวเจ้าของฝันไปเถอะแก
ไป ถ้าแม่จะเอาไปอ่ะแม่ก็ต้องข้ามศพหนูไปก่อน
ปล่อย ถ้าแกไม่ปล่อยอย่างนั้นแกก็ไปกับฉันเลยฉันจะได้เอาแกไปขายเงินคงได้เยอะกว่านี้แน่เลย
ไปขายไม่นะไป ไป ไป ลูกแม่
ไอ้มารหัวขนมันคงลอยไปไกลแสนไกลยิ่งดี <laughs> แกก็มากับฉันเลยมา
ตะวันลูก
แล้วฉันจะเชื่อใจแกได้ไง
จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ แต่อย่าทำตามคำสั่งของคุณนายจนลืมไปว่าอันไหนผิดอันไหนถูก ถอยไป ฉันจะช่วยลูกฉัน
เดี๋ยว ผมไม่รู้หรอกนะว่าใครผิดใครถูกอะ แต่เด็กมันไม่รู้เรื่องมันไม่ผิด เดี๋ยวผมช่วยเอง
โอ๊ย โอ๊ย นาย ส่งลูกมาให้ฉัน โอ้ย โอ้โถลูกแม่ ไม่เป็นไรแล้วนะลูกแม่ขอโทษนะลูกต่อไปเนี้ยแม่จะไม่ทิ้งหนูไว้แบบนี้อีกแล้วไปลูกเรารีบไปหาพ่อกันเถอะ
เดี๋ยว ผมช่วยคุณแล้ว ตาคุณช่วยผมบ้าง เงินอยู่ไหน
ตามฉันมา ตรงนี้แหละ ฉันซ่อนมันไว้ตรงนี้ ค้นสิ
ไม่มี นี่คุณหลอกผมเหรอฮะ
ไม่นะฉันซ่อนมันไว้ตรงนี้จริงๆนะ เอ๊ะ หรือว่าคุณแม่เป็นคนเอาไป
เป็นไปได้นะ
ดีนะที่ฉันยังรอบคอบอะ
เฮ้ย เงิน เงินอยู่ตรงนี้ งั้นแสดงว่าในกระเป๋าก็
ในที่สุด เงินมันก็เป็นของฉัน เงิน เงินหายไปไหนหมด อีดาวอน อีตัวแสบ ไอ้มิงไอ้โลกไม่รักดี เมียแกเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหนหมดฮะ
เงินของผมก็อยู่ในกระเป๋าไงครับแม่ แม่ครับผมกับน้ำหวานเราต้องการสร้างอนาคตไปด้วยกันนะครับแม่แม่แม่คืนให้ผมเถอะครับผมขอร้องละแม่
เลิกโง่สักที ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วว่าคนพิการอย่างแกไม่มีใครรักแกจริงหรอกแกเชื่อแม่แกบ้างสิ
ผมเชื่อแม่มาครึ่งชีวิตของผมแล้ว เมื่อไหร่ผมจะมีชีวิตของผมเองครับแม่
แกไม่ทันมันยาผู้หญิงหรอก อีนางหวานเนี่ยมันไม่ได้รักแก มันรักเงินของแกมากกว่า
แม่ต่างหากล่ะคะ ที่รักเงินพี่มิ้ง เมื่อไหร่คุณแม่จะเลิกทำร้ายจิตใจพี่มิ้งสักทีคะ
ทำไมฉันจะไม่รักและหวังดีกับลูกฉันที่ฉันกีดกันเขากับแกก็เพราะว่าแกเป็นปิง ไอ้มิงเหลียน จับอีหวานนี่ไว้
ถึงผมจะเป็นขี้ข้าแต่ผมก็ไม่ยอมทำร้ายใคร ผมขอตัว
แกนี่มันก็โง่เหมือนลูกชายฉันไม่มีผิดเลยว้าย
เมื่อไหร่แม่จะเลิกอคติกับหนูสักที ในฐานะที่หนูเป็นแม่คนเหมือนกัน หนูเข้าใจความห่วงใยของแม่ดีค่ะ แต่ชีวิตใครชีวิตมันสิคะ แม่จะมาบังคับชีวิตพี่มิ้งแบบนี้ไปตลอดไม่ได้
แม่ครับ น้ำหวานเขาไม่เคยเกาะผมครับแม่ เงินที่แม่เอาไป พวกเราสองคนช่วยกันหา นี่ครับ ผมกับน้ำหวานเราช่วยกันฝากเงินในธนาคารทุกเดือนพวกเราหวังว่าอยากจะมีครอบครัวเล็กๆแม่ครับ แม่คืนมาเถอะนะ ถ้าไม่เห็นแก่ผมก็ถือว่าเห็นแก่หลานแล้วกันนะครับแม่
หนูรักพี่มิ้งจริงๆนะคะ หนูไม่เคยหวังเงินทองของพี่มิ้งเลย
แล้วที่ผมเชิญแม่มางานแต่งงานของพวกเรา เพราะว่าผมต้องการคำอวยพรจากแม่นะครับแต่แม่กลับมาทำลายงานแต่งงานของพวกเราแบบนี้ ได้ ในเมื่อแม่รับครอบครัวผมไม่ได้ก็ถือว่าผมไม่ใช่ลูกแม่แล้วกัน
นี่แกกล้าตัดแม่ตัดลูกกันเลยเหรอเพราะอีคนนี้คนเดียวเลยเหรอ
พ่อแม่ต่างหากล่ะครับ ไม่รู้แหละ ตอนเนี้ย ผมจะปกป้องครอบครัวของผมครับ
แกต้องเลือกแม่แกนี่สิ แม่ไม่ให้แกไปไหนทั้งนั้น แกอย่าโกรธแม่เลยนะแม่ไม่ห้ามแกก็ได้
พอเถอะครับแม่ ตอนนี้ ผมไม่สามารถที่จะอภัยให้แม่ได้จริงๆครับ
เชิญแม่กอดกระเป๋าอันไร้ค่าของแม่แทนลูกหลานแล้วกันนะคะ
เบง อย่าไปจากแม่เลยนะลูก กลับมาหาแม่ก่อนได้ไหม อย่าทิ้งแม่ไป แม่ไม่ยอม